Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ เป็นแนวทางสูตรสองตัวตรงนะครับไปกับบนล่างนะครับผม ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ อันฮานอยพิเศษนะครับจะมีแปดห้าห้าแปด หกศูนย์ศูนย์หก นอยปกตินะครับ มีสี่สองสองสี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ มีแปดหกหกแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด ประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะครับ ให้รวมกันไปเล่นไปเล่น ก็ได้นะครับ บางบางวันมันก็ออกเอา พิเศษไปออกปกติเอาปกติไปออก วี ไอ พี แบบนี้นะครับผม ให้รวมกันสิบสองตัวไปเล่น เล่นเลยนะครับ อันนี้แนะนำนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ลืมนะครับเข้าทุกวันนะครับ เด่นห้าวิ่งแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ